คุณผู้ชมครับวันนี้หลากหลายประเด็นครับแน่นอนเรื่องของการติดตามช่วงเย็นวันนี้ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเรื่องของ MOU ก้าวไกลและอีก7พรรคร่วมในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล แน่นอนครับวันนี้ 16:30 น.จะมีการแถลงและลงนามกันอย่างเป็นทางการเชื่อว่าหลายคนติดตามอยู่ครับแล้วก็หลายฝ่ายก็เฝ้าสังเกตนะครับว่า MOU ท้ายที่สุดแล้วในวันนี้จะออกมาในรูปแบบใดโดยเฉพาะประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของมาตรา 112 แม้ว่าจะได้รับการยืนยันจากหลายฝ่ายว่า 112 นั้นจะไม่อยู่ใน MOU ฉบับนี้ก็ตาม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นรายละเอียดของ ข้อดำเนินการข้อนโยบายต่างๆที่จะถูกพูดถึงใน MOU เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีหลายพรรคที่มีความคิดความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันแต่ ล่าสุดได้รับการยืนยันว่าทุกพรรคนั้นเห็นพ้องต้องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเปิด MOU 23 ข้อให้ทุกท่านได้เห็นกันอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวสำคัญจากเหล่าบรรดาแกนนำมากสักเท่าไหร่แต่ก็จะมีอย่างเช่นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายชัยธวัช ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลที่วันนี้เดินทางเข้าที่ทำการพรรคครับเพื่อทำการหารือกันภายในก่อนที่จะมีการเซ็นบันทึกข้อตกลงร่วมหรือ MOU ของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลในเวลา 16:30 น.นะครับโดยวันนี้เนี่ยคุณพิธากล่าวสั้นๆว่ามั่นใจในการเซ็น MOU ว่าไม่มีปัญหาทั้งนี้ขอหารือกับคณะทำงานของพรรคก่อนนะครับ ขณะที่นายชัยธวัชเปิดเผยว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยข้อกังวลหรือว่าบางเงื่อนไขของพรรคร่วมรัฐบาลมีการปรับแก้ ไม่ว่าจะถ้อยคำแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้วอย่างเช่นเงื่อนไขเรื่องของสมรสเท่าเทียมแล้วก็ตัวสุราก้าวหน้าที่ทางพรรคประชาชาติบอกว่าขัดกับหลักศาสนา แล้วก็อย่างเช่นข้อกังวลของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่ระบุว่าเงื่อนไขใน MOU นั้นบีบรัดจนเกินไป ส่วนการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ก้าวไกลพยายามผลักดันมาตลอดไม่ได้ถูกเขียนไว้ในร่าง MOU จึงเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เวทีของสภาผู้แทนราษฎรหาข้อยุติและต้องมีความเห็นจากหลายฝ่าย ทั้งนี้ก็มั่นใจนะครับว่าการลงนามใน MOU เย็นวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาเพราะว่าได้พูดคุยกันจนตกผลึกแล้วส่วนตำแหน่งประธานรัฐสภาและรัฐมนตรีนั้นยืนยันว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะพูดคุยกันตอนนี้นะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางพรรคเพื่อไทยในช่วงเช้าก็มีแกนนำบางท่านเนี่ยเดินทางเข้าที่ทำการพรรคตามปกติแต่ไม่ได้มีการประชุมนะครับส่วนกระแสข่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยและบางพรรคไม่เห็นด้วยกับบางประเด็น ในเนื้อหาของร่าง MOU จัดตั้งรัฐบาลนั้นยืนยันว่าเป็นเพียงบางส่วนแต่ได้มีการปรับเนื้อหาแล้วเชื่อว่าจะผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน นี่แหละครับอย่างที่บอกว่ามันมีรายละเอียดในบางข้อที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นพ้องต้องกันเท่าไหร่นักซึ่งก็ต้องจับตาครับว่าท้ายที่สุดแล้ว MOU เย็นวันนี้จะออกมาหน้าตาอย่างไรแต่ด้านหนึ่งก็มีรายงานครับ ว่า MOU รัฐบาลก้าวไกลกับ 7 พรรคการเมืองมีทั้งหมด 23 ข้อแต่ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่าร่าง MOU ที่เป็นข่าวอยู่ที่เรานำเสนอเนี่ยไม่ยืนยันว่าจะเป็นร่างเดียวกันกับที่จะใช้ลงนามในเย็นวันนี้หรือไม่เพราะว่าเท่าที่เราเช็คข้อมูลเนี่ยนะครับก็ได้รับการยืนยันว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะฮะทีนี้ไปดูคร่าวๆครับคุณผู้ชมครับร่าง MOU ที่ยังไม่ final ที่ยังไม่ใช่ร่างล่าสุดยังไม่ใช่ร่างสุดท้ายเนี่ยเขาว่าอะไรกันบ้างข้อที่1ครับคุณผู้ชมครับจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เร็วที่สุด 2. อำนวยความยุติธรรมในคดีการแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกรัฐสภา 3. ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม 4. ปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนยุติธรรม แล้วก็ 5. เกณฑ์ทหารระบบสมัครใจ 6. ผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนภาคใต้ 7. กระจายอำนาจท้องถิ่น 8. สร้างระบบรัฐโปร่งใสเปิดข้อมูลทุกหน่วยงาน 9. ฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ลดความเหลื่อมล้ำ 10. ยกเครื่องกฎหมายการทำมาหากินและดำรงชีวิต 11. ยกเลิกการผูกขาดส่งเสริมการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรม 12. ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ 13. ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาและกำลังการผลิต 14. จัดทำงบประมาณรูปแบบใหม่ 15. เพิ่มสวัสดิการเด็กถึงผู้สูงอายุ 16. แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน 17. นำกัญชากลับเข้าเป็นยาเสพติด 18. ส่งเสริมการเกษตรปศุสัตว์ปลอดภัย 19. แก้ไขปัญหาประมง 20. ยกระดับสิทธิแรงงาน 21. ปฏิรูปการศึกษา 22. แก้ไขปัญหาฝุ่นพิษและ 23 ฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยรักษาสมดุลการเมืองระหว่างไทยกับมหาอำนาจ ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่า 23 ข้อใน MOU ที่นำเสนอนี้ไม่ยืนยันว่าจะเป็นรายละเอียดเดียวกันกับที่จะมีการลงนามในเย็นวันนี้หรือไม่เพราะว่าได้รับข้อมูลว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ ทีนี้นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมครับ 23 ข้อใน MOU ยังมีพันธสัญญาอีก 5 ข้อเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการบริหารประเทศอีกด้วยนะครับ สำหรับการฟอร์มทีมในการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลนั้นล่าสุดก็อยู่ที่ 8 พรรคด้วยกัน 313 เสียงหลังจากที่เกิดปัญหาเรื่องของดีล ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือดีลล่มกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคใหม่ตอนนี้ก็8พรรค313เสียงนะครับ